สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะตำส้มปลาดุก อันนี้ ขนมจีนพี่น้องค่ะกินกับข้าวคือเก่า ตำบักกอกับซี่หาเม็ดบ่เผ็ดเพิ่มอีกเด้อผู้หนึงเขากล้องบ่ได้ อาการบ่ดี กินผู้เดียวคือเก่ายายหนิง งั้นเม็ดซีเรีย พ่อก็ไปหาหมอตามนัด มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ได้แค่
อันนี้มันฟองจ้ะ ว่าสิบอกแล้วตำบักแตง ไม่ค่อยหยั่งไง น้ำใส่อีกเอ่ะ สองกระป๋องเด้อ
ครับ
ล้างไม่สด แม่ได้ยังกินบ่ซอ
หมกทั่ว
ผู้ใดเอาเบียร์ไปปลาย่าง ย่ำเตี้ย
อืม
จากลังอ่ะ
ย่อง
เราขาวมีไผซื้อป่ะ
นะครับย่องกว่า
ฮะ น้ำติดปากไว้ อาบอยกลับตอนแรกเมื่อคืนน่ะ
ก็
เขานอนอยู่ใส่วะ
หน้าบ้านเหรอ
ของเขาน่ะอยู่จัดน่ะ โอ้หมองยาไปนอนน่ะ
นั่งหน้าประตู อืม
แม่เอาหมอนมาให้บ่ ฮอดเที่ยงคืนเลยตีเลย นิงโทรไปน่ะสี่ทุ่มกว่าแล้ว
ได้ นักการปลุกเขาไปนอนในเฮียนตอนไหนบ่ฮู้อะ
ปลุกตรงนั้นปลุกเจ้า
แล้วหูเมียขึ้นมานอนอยู่ในเฮียน
ป้าไก่จะมาปลุกอ่ะ
อืม ตัวใส่กับเมียอยู่นั่นนะฮะ ตัวใส่นะ
สามคนนอนเลี้ยงกันอยู่หั่นน่ะ
ประตูบ่อยครับตัวไอ้เกียร์นี่ไปแต่หึงบ่ฮู้
เราหลายอยู่ติเจ้ากลับมาแต่อันน้องบัวจากหมงฮอดบ้าน
ที่บ้านสองเหรอ
บ่ายสองมาจ้ะ
มากินข้าวอ่ะ เขาแล้วออกแล้ว วันแห
อยู่นานมันมีติดป่า
มีเราจะช่วยช่วยไปได้เจ้าไปไอ้ทีนะ
อืม
มัน มันออกไปเอาม่วงหน่อยมากเครื่องกระสอบ
เขาเจ้ากลับไปตัว
มันจะเอาไป ไปหมด
ตลาดซื้อหยังมาให้อยู่อีพ่อกิน อาบน้ำทางจ้าอื่นชอบกับไปไว้ไปเดี๋ยวมันได้ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บนัวคือเก่า กินข้าวกะแซ่บอยู่ แต่บ่เป็นตาแซ่บอะเตีย หลายอย่างหลายแนว ตำส้มข้านตำกันอยู่ร้านค้า บ่แพง ระยองนี่สี่สิบอยู่นี่สามสิบโคกยี่สิบเพิ่นก็ตำ อยากได้แหนมได้สบู่พี่น้องค่ะ เบอร์โทรใต้คลิปเหมือนเดิม แหนมหมู หนึ่งร้อยสิบสองห่อ ครีมหน้าขาวหน้าใสเววิกา มิสสบู่ เซรั่ม ฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดสิอุดหนุนก็สั่งได้นะคะพี่น้องคะลาพี่ลาน้องค่ะไปแล้วค่ะโอ้ยมันสีแขนพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ